เทส หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ อัปเดตข่าว Bitcoin วันนี้ครับ Elon Musk ครับ เริ่มหมดความน่าเชื่อถือหลังทะเลาะกับเหล่าแฟนๆ Bitcoin นะฮะ รายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับ ตามรายงานล่าสุดนะฮะของทาง Yahoo Finance นะ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์โซเชียล Avario นะฮะ พบว่าตอนนี้ทวิตที่พูดถึงนาย Elon Musk ในแง่ลบได้แซงหน้า Twitter ที่พูดถึงในแง่บวกในอัตราส่วนหน้าที่อยู่ ตามรายงาน <coughs> ตาม ตามราย <coughs> ตามรายงานข่าว ตามรายงานข่าวของไฟ ตามรายงานข่าวของ Yahoo Finance นะครับ ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์โซเชียลที่มีชื่อว่า Avario นะฮะ พบว่าตอนนี้ทวิตที่พูดถึงนาย Elon Musk ในแง่ลบได้แซงหน้า Twitter ที่พูดถึงเขาในแง่บวกนะครับ ในอัตราส่วนที่ สิบสี่จุดหก นะครับ ต่อ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ จากกราฟนะครับ จากกราฟในการวิเคราะห์ที่เราเห็นนะครับ จะพบว่า Twitter ที่พูดถึง Elon Musk เนี่ยในแง่บวกได้ลดลงนะจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงของเดือนมกราไปแตะจุดต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เองนะครับ ขณะเดียวกันครับ ทวิตที่พูดถึงในแง่ลบเนี่ยก็ได้รับ ขณะเดียวกันครับ Twitter ที่พูดถึงเขาในแง่ลบเนี่ยได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ข้อมูลดังกล่าวครับ เป็นการชี้ให้เห็นครับว่าเหล่าแฟนๆของ Bitcoin นะฮะ ต่างเปลี่ยนจากการชื่นชอบนาย Elon Musk เนี่ย เป็นเริ่มเกลียดชังแล้วนะฮะ หลังจากหลังจากที่ Tesla เนี่ยได้ยกเลิกประกาศในเรื่องของการชำระเงินนะที่จะซื้อรถเนี่ยโดยตัว Bitcoin นะครับ นอกจากนี้ครับเขายังได้มีการโต้เถียงกับ นอกจากนี้ครับเขายังมีเรื่อง นอกจากนี้ครับเขายังมีการโต้เถียงเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์อำนาจ Bitcoin นะฮะ และบอกเป็นในว่าทาง Tesla เนี่ยอาจจะเทขาย Bitcoin ที่ถืออยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนของ Elon Musk เองก็ยังมีกองทัพที่เป็นแฟนๆเหรียญที่มีชื่อว่า Dogecoin นะฮะ ที่พร้อมให้รับ ที่พร้อมให้การสนับสนุน ที่พร้อมให้การสนับสนุนเขาที่พร้อมให้การสนับสนุนเขาอย่างเนืองแน่นนะครับ และปฏิบัติตามทุกทวิตที่เขา และพร้อมปฏิบัติตามทุกทวิตของเขาอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็จึง ก็ถือว่า Elon Musk เนี่ยเป็นผู้หนึ่งนะที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าเป็น base ของสกุลไหนนะ Bitcoin นะ Dogecoin หรือเหรียญใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับ ก็ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Elon Musk ในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะจากมุมมองของคนที่อยู่ในตลาด Bitcoin นะผ่านในเรื่องของตัว โซเชียลนะผ่านผ่านที่ปรึกษา ผ่านข้อมูลการวิเคราะห์ของโซเชียลของ Vario นะครับ ถ้าท่านชอบข่าวนี้นะ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ด้วยนะครับ ก็มีอัปเดตข่าวทั้งในส่วนของที่เป็นข่าวในเรื่องของการทำธุรกิจรวมถึงข่าวสารทางด้านเรื่องของตลาดของ Digital Currency นะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะในเรื่องของการที่จะลงทุนนะครับในตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ด้านล่างคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะในเรื่องของโบรกเกอร์ตลาดในการที่จะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในเรื่องของกระดานในการที่จะซื้อขายทั้งในส่วนของไทยเองนะครับของ Bitkub นะครับและในส่วนของที่เป็นตลาดโลกนะครับอย่างของ Binance นะครับก็ท่านสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม และก็สมัครลงทะเบียนได้ตามนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ